เกลือครับ มานี่เลย มานี่เลย สวัสดีค่ะ มาเจอกับยายรัตน์มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ยายรัตน์กลับมาฮอดบ้านแล้ว ยายรัตน์ก็มาเฮ็ดป่นกินเด้อจ้ะเด้อ ยายรัตน์กำลังตำป่นอยู่นี่ ป่นปลานิล นี่ บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดตอนเดียว กินผู้เดียวอีกคือเก่าหั่นแหละจ้ะ เฮ็ดหลายไปก็เหลือซื่อๆ กลับมาฮอดบ้านก็เฮ็ดป่นปลากิน ป่นปลานิลแซ่บๆ มาเด้อจ้ะเด้อ กินป่นปลานิลกับยายรัตน์ กล้องจักเป็นจั่งใดเนาะ จักมืดจักแจ้ง ป่นปลานิล แมวได้กินปลาฮ้องแง้วๆ แล้ว สิมาญาติยายรัตน์กับว่า อากาศหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ลมตึ้มๆ แต่ว่ามื้อนี้บ่ลมแต่เย็น สองสามมื้อมาหั้นลมแฮงคักแฮงแน่ แฮงโพด หนาวแล้ว เรียกร้อง มาแล้วทีเดียว อากาศหนาวก็เลย ยายรัตน์ก็หนาวได้บาด หนาวแล้วบาด ป่นปลานิล ป่นน้อยๆ ถ้วยน้อยๆ จ้ำ จ้ำด้วยข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำ อ่ะ ถ่ายอยู่นี่ก็เด้อ สากเด้อ เฮ็ดน้ำน้อยๆ เพราะว่ากินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้าก็มากินป่นปลานิลกับยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดป่นแล้วก็สิไปหาเก็บผักกระถินข้างฮั้วกำแพงยายรัตน์นี่ล่ะ มากินกับป่น ให้ยายรัตน์ซีมมันก่อน แซ่บอยู่ แล้วล่ะเด้อจ้ะ ป่นปลานิลยายรัตน์ มาเด้อจ้า มากินป่นปลานิลกับยายรัตน์ กินข้าวเช้านำกันแซ่บๆ จ้ะ ป่นปลานิลกินกับยอดผักกระถิน บักเขือคืนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ยายรัตน์ก็ขอจบคลิปแล้วเด้อจ้า คลิปสั้นๆ น้อยๆ เอาเนาะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามยายรัตน์ด้วยเด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรัตน์ได้เฮ็ดคลิปต่อไป นี่ป่นปลานิล มาเด้อจ้า แซ่บๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย